โปรแกรม ONE Fight Night สามสิบหก ครับ รายการใหญ่วันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมนี้ที่สนามมวยเวทีลุมพินีครับ ช่อง เจ็ด ถ่ายทอดสด สิบ โมงถึงเที่ยง แล้วก็เริ่มชกทางออนไลน์เนี่ยตั้งแต่ แปด โมงเช้านะครับ รายการนี้มีนัก muaythai ร่วมชก สาม คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพยัญฉายพีเคสัญชัย muaythai ยิมครับก้องธรณีสอสมหมาย แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีนะครับ เดี๋ยวจะมาดู fight card นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยทัศนะหน่อยแล้วกัน วันเสาร์นี้เผื่อมีใครหลาย ๆ คนที่ติดตามแล้วก็เผื่อไปนิดหน่อยนะฮะก็คู่แรกเนี่ยเป็นกติกา เอ็ม เอ็ม เอ นะครับ มันก็มี เอ็ม เอ็ม เอ ปล้ำจับล็อก แล้วก็ muaythai นะที่ผสมกันไปนะครับ ส่วนคู่ สองนี่ muaythai นะ muaythai หญิงอะตอมเวทครับ มาลีแม็กมานามอนนะครับ เจอกับทางด้านเซลีนาฟอเรสนะครับ ส่วนคู่ที่สามเนี่ยเป็นกติกาปล้ำจับล็อกนะครับ รุ่นใหญ่เลยเฟเธอร์เวทและคู่ สี่ ครับ เจ้าเสือใหญ่มกรุงเทพธนบุรีครับ ชก ONE ใหญ่เป็นครั้งที่ สอง เจอกับอาคีบกูรุสดา ก็ชก ONE ใหญ่เป็นครั้งที่ สอง เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นคู่มวยรุ่นฟลายเวทที่ถูกคู่มากๆ เพราะว่าระยะหลังนี้ทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างฟอร์มสดด้วยกันนะครับ คู่ที่ สาม กติกา เอ็ม เอ็ม เอ ครับซันชาซากิรอฟนี่ขาประจำมาบ่อยนะครับ เจอกับทางด้านฮูหยงนะครับ และคู่ สี่เจเล็ตบรูคครับในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ เจอกับทางด้านมันซัว และคู่ที่ เจ็ด กติกา muaythai อีกหนึ่งคู่ครับก้องธรณีสอสมหมายเจอกับอัสลามจอนออติคอฟนักชกฟอร์มสดที่มาต่อยในรายการ ONE แปด ครั้งนี่ไม่แพ้ใครเลย แล้วก็สถิติรวมจากที่อื่นด้วยเนี่ยน่าจะ ยี่สิบ กว่าครั้งยังไม่แพ้ใครสำหรับอัสลามจอนนะครับก็ถือว่าเป็นงานหนักของก้องธรณีเหมือนกันนะ แล้วก็คู่ที่ แปด เนี่ยเป็น เอ็ม เอ็ม เอ รุ่นใหญ่ครับอองลาเอนซาซุปตาจากเมียนมาจะเจอกับทางด้านเซบาสเตียน และคู่เอกครับป้องกันแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับระหว่างพระจันทร์ฉายพีเคแสนชัย muaythai ยิมครับเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างโจนาธานดีเบลล่านะครับนี่คือ fight card เต็มนะครับในรายการ ONE Fight Night สามสิบหก วันเสาร์นี้นะครับก็ตื่นเช้ามาดูหน่อยแล้วกันตั้งแต่ แปดโมงเช้าคู่แรกช่อง เจ็ด เริ่มถ่าย สิบ โมงนะครับทิ้งท้ายหน่อยแล้วกันด้วยทัศนะเอา สาม คู่ฮอตนะครับสำหรับนัก muaythai ที่ชกในรายการนี้ เริ่มจากเจ้าเสือใหญ่ครับเจอกับศึกหนักอาคีบกูรุสดานะครับหลายคนบอกว่าโอ้โหรูปร่างของอาคีบตัวยาวใหญ่มากทำฟลายเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ได้ยังไงอะไรประมาณนั้น หลายคนก็รู้สึกเป็นห่วงแทนเจ้าเสือใหญ่ แต่วันก่อนเนี่ยผมไปสัมภาษณ์เจ้าเสือใหญ่ เจ้าตัวบอกว่าผมก็เจอคู่ชกที่ตัวใหญ่แบบนี้มาโดยตลอดนะครับฉะนั้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลกคือคู่นี้เนี่ยส่วนตัวเนี่ยทัศนะผมยังมองไปที่เจ้าเสือใหญ่นะผมมองว่าคือเจ้าเสือใหญ่เนี่ยไม่ได้เป็นมวยบู๊คือไม่ได้เป็นมวยที่ปะทะกันซึ่งหน้าเขาเป็นมวยที่ใช้ความปราดเปรียวความว่องไวความคล่องตัวในการชก ฉะนั้นเจอมวยตัวใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ใช่อุปสรรคซะทีเดียวนะครับ คือมีอาวุธที่หลากหลาย มีความคล่องตัว มีความเร็ว นี่คือจุดเด่นของเจ้าเสือใหญ่นะครับ เตะก้านคอ เข่าลอย หมัดศอกมีหมดเลยนะครับ ส่วนอาคีฟก็เป็นมวยที่ถือว่ามีความเร็วนะ หมัดคมนะครับแต่ผมว่าถ้าเกิดวัดจากความหลากหลายของอาวุธเนี่ยผมยังเชื่อว่าเจ้าเสือใหญ่นี่หลากหลายกว่านะครับแล้วก็ผมว่าคมกว่ายังเอียงเจ้าเสือใหญ่สำหรับคู่นี้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยก้องธรณีสอสมหมายเจออัสลามจอนออติคอฟนะครับคู่นี้นี่เลทตามจอนต่อแพงพอสมควรนะห้าสามเจ็ดสี่นะครับเพราะมีความเร็วคือถ้าเกิดอัสลามจอนที่ผ่านมาเจอคู่ชกที่ช้ากว่าเนี่ยเขาฉายเลยออกปังปังปังมีความเร็วมีลูกแบบยั่วยวนกวนประสาทคู่ชกเหมือนกันนะครับถ้าใครชกกับเขาสติแตกนี่คือหลุดออกทะเลไปเลยครับส่วนก้องธรณีเนี่ยเป็นมวยที่นิ่งนะเขามีความนิ่งนะครับมีความแม่นความคมก็เบียดกับน้องโอ๋อะไฟก่อนหน้านี้ผมเชื่อว่าแม่ไฟนี้นะเป็นรองหน้ารองนะก้องธรณีผมยังเชื่อในความแม่นความคมแล้วก็เบอร์มวยที่ผ่านมาที่ผ่านมาเขาเจอเบอร์ใหญ่ๆมามากกว่ายังชอบก้องธรณีสำหรับคู่นี้นะครับคือไม่ตกใจด้วยอะเลือกออกแม่นๆคมๆอะไรแบบนี้ก็น่าจะดีกว่าสำหรับก้องธรณีส่วนคู่เอกพยัญฉายดิเวล่าถือว่าคู่ขี้มากนะครับคู่นี้เนี่ยก็ถือว่าวัดกันนะจากไฟที่ผ่านมาเร็วทั้งคู่จังหวะของพยัญฉายจะดีกว่าแก้เกมเก่งก็ยังชอบไปที่พยัญฉายสำหรับคู่นี้นะลองดูแล้วกันสำหรับ One Fight Night วันเสาร์นี้ครับ